อันนี้เป็นบ้านเกิดเมืองนอนค่ะพี่น้องคะตั้งแต่พ่อกับแม่เสียกะบ่มีผู้ใดอยู่เลยเด้อค่ะบ้านหลังนี้ ค่ะแอดมินเองกะอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งเนาะคะพี่น้องเนาะ ค่ะตั้งแต่พ่อแม่เสียไปกะบ่มี ผู้อยู่เลยปิดตายค่ะพี่น้องปิดตาย พ่อแม่เสียไปก็สิสิบเกือบสี่สิบปีแล้วค่ะพี่น้อง เกือบจะสิบปีแล้ว ค่ะมองมาตรฐานไม่ใครอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปส่องรถ ตาแล้วพี่น้องเด้อ รถพอแอดมินเนาะค่ะเพิ่นได้ เสียนิจากนะคะหรือว่าไปสู่สวงสวรรค์แต่โดดแล้วนะคะบ่มีผู้ใดใส่นะคะรถคันนี้ ของพ่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทะเบียนรถได้อพี่น้องเด้อ ทะเบียนรถ หนึ่งเก้าหนึ่งสามนะคะพี่น้อง ทะเบียนรถเพิ่น นะคะบ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่จั่งซี้เลยค่ะพี่น้องสิบ เกือบสิสิบปีก็จอดอยู่จั่งซี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ พอให้ไผอยู่ อันนี้เป็นบ้านเกิดเมืองนองนอนแอดมินเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มีเวลามาดูแลค่ะไปเฝ้าแต่วัดนะคะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่มีคนอยู่พี่น้อง ไม่มีใครอยู่เลยนะคะพี่น้องปิดตายนะคะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่พ่อแม่ล้มเสียหายตายเสียจากนะคะพี่น้องค่ะก็บ่มี ผู้ใด มาอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะน้องมีน้องชายสามคนน้องชายสามคนก็อยู่ไผอยู่มันเบิดแล้วนะคะพี่น้องเนาะ นี่นะคะก็กลายเป็นบ้านร้างนะคะพี่น้องค่ะ บ่มีเวลามาดูแล อ๋อสังกะสีเก่าสังกะสีห่าง เนี่ยค่ะบริเวณ มื้อนี้มาสงดูกค่ะพี่น้องค่ะมาสงดูกเนาะค่ะพี่น้องค่ะสงดูกสงกรานต์ผู้เฒ่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ พ่อแม่ก็ เสียไปได้เกือบสี่สิบปีแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพายางชม บ้านร้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อดีตพ่อแม่อยู่กับบ่ร้างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พอแอดมินก็ไปอยู่อีกบ่อนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แล้วก็ไปอยู่ทางสังนางขาวพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะไป ซื้อไร่ซื้อนาอยู่พุ่นเนาะค่ะได้ได้ไปอยู่พุ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้บ้านเกิดเมืองนอนแท้ๆนะคะบ้านหยังก็แล้วค่ะพี่น้องเขาจะฮ้องบ้านฝังไสแห่เลยนะคะพี่น้องเนาะบ้านเกิดบ้านนี่ค่ะพี่น้องค่ะ บ้านต้อนเหนือตำบลนาหนังอำเภอพลวิสัยจังหวัดหนองคายเด้อบ้านเกิดเมืองนอนแอดมินค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ทะเบียนรถทั้งหน้าชัดเจนค่ะเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คันนี้จอดอยู่ตั้งแต่พร้อมพ่อกับแม่เสียพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง เกือบสี่สิบปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะเกือบจะสิบปี นะคะหนึ่งเก้าหนึ่งสามนะคะพี่น้องเด้อโอ้คันแอดมินมางวดก่อนเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งเก้าจ้ะพี่น้องเนาะ เอาวันนี้ละให้แห้งให้ปังให้ดังให้รวยเนาะพี่น้องเนาะ ส่อง บ้านเกิด พรพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ก็สิเป็นหลังบ้านค่ะพี่น้อง ไปตามกาลเวลา ไปตามกาลเวลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะพ่อแม่บ่อยู่เกือบสิบปีแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะต้อง บืนด้วยลำแข้งเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บืนด้วยลำแข้งนะคะพี่น้องเด้อจากพ่อแม่บ่มี เฮาก็บ่มีไผแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องสู้ต่อเนาะค่ะพี่น้องอันนี้หลังบ้านค่ะพี่น้อง โอ้ต้นไผ่ก็ขยายหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต้นไผ่ขยายหลายอันนั้นก็เป็นเหล้าสมัยก่อนแอดมินก็เฮ็ดไร่ใส่นาคือกันเนาะค่ะพี่น้องดำไร่ดำนาคือกันเด้อค่ะ และมีฮอดเหล้าเขาพุ่นล่ะค่ะพี่น้องตั้งแต่สมัย พ่อกับแม่อยู่เนาะค่ะ เกือบสี่สิบปีก็ยังอยู่คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำ ค่ะบ่มีผู้ มาแทนมูลมาต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ น้องก็พากันไปหาอยู่หากินบ้านไผบ้านมันเนาะค่ะพี่น้อง อยู่นำลูกนำเมียไปแล้วเนาะพี่น้อง ก็เหลือบ้านนี่ละบ่มีคนอยู่ คิดฮอดพ่อแม่เด้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่ง ส่องส่องส่องเบื้องหลัง ทางนี้ว่าท่านได้ทาสี อืม นี่แหละค่ะ บ้านฝังไสแฮเนาะค่ะพี่น้อง บ้านเกิดเมืองนอน ว่าต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ยางมันก็แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสิบ เกือบสี่สิบปีมันยังแข็งอยู่พี่น้องบ่แฟบเอ้ยพี่น้องเด้อโอ้ยางเขาเจ้าก็ทนทานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยางก็ถือว่าเป็นยางที่ดีเด้อค่ะพี่น้องรถจอดสี่สิบปีเรายังอยู่คือเก่าอยู่อย่างพี่น้องเอ้ย แน่นอนแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดสิพาไปสรงน้ำ สรงดูกต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ค่ะ เอาอย่าเฝ้าหัวเลยแม่ล่ะไอ้เป็นจังไดก่อนที่ว่าที่ไปคือว่าได้ข่าวว่าถือเลขสามงวดติดแล้ว
เอากับปันว่าพ่อนั่นพ่อพรพารวยนี่ล่ะมาบอกนะ
บ่
แม่น
เฮือนอยู่เฮือนห่างหั่น
เออเฮือนห้าง
อืม
เออ
เพิ่นตายไปหลายปีแล้วเนาะ
ได้ได้ตายไปหลายปีแล้วได้มาสามงวดติด
อืมเพิ่นฮ้องบอกจังไดพี่แดง
เออ ฮ้องบอกกับว่า เพิ่นก็ฮ้องบอกว่าซื้อเด้อเลข เพิ่นก็ว่าจังซี่
อืม ให้ว่าก็เลยได้เลยสามตัวเลยเท่าไป
สามตัวแม่น สามตัวเลยได้เลยแม่นสามงวดติด
สามงวดติดแล้ว โอ้สามงวดติดแล้วแต่ว่าซื้อตามภาษาบ้านเฮาเนาะ
เออ เออซื้อตามภาษาบ้านเฮา
ซื้อสิบซื้อเศร้าไป
ซื้อสิบซื้อเศร้าไป
อย่ามันพรพารวยเบิ่งเด้เนาะสิ
เออ
ยาวหมื่นคูณหมื่นเบิ่งพันคูณพันเบิ่งเนี่ย
เน้นเน้นติ มา
เนาะ
โอ้ยบ่มีเลขโทรเนาะ
บ่มีเลขโทรโทรเด้อบัดนี้เบอร์โทรพรพารวยอยู่ในช่องมีคู่ช่อง
บ่มี
อยู่นำโทรศัพท์มีนำผู้คนได้ Pon Pharloi
เบิ่งบ่ เบิ่งบ่เป็น
เบิ่งบ่เป็นโอ้ยก็
เออ เบิ่งบ่เป็น
บ่
แม่นเบิ่งบ่เป็น
โอ้ให้ว่าเพิ่นฮ้องบอกเลยบ่
แม่น ฮ้องบอกซื่อ
โอ้แสดงว่าแต่ก่อนเคยอันนั้นกันเนาะเคยเล่นเคยเว้าหยอกกันเนาะกับอีพ่อเพิ่นเนาะ
เออ เออ เคยเล่นเออเคยอยู่นำกัน
โอ้เฮือนติดกันกับ
เออเออเคยอยู่นำกัน
Pon Pharloi เนาะอืม
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำช่วยเลา
โอ
เฮ็ด้ไปเฮ็ดหยังไปจั่งซี้ล่ะ
โอ
เฮ็ดส้มปลาก็ไปล้างช่วย
้
เฮ็ดหยังก็ไปล้างช่วย แต่คราวเป็นคน เก็บของร้างของหยังก็ไปเฮ็ดช่วยเลา
โอ้บัดนี้แล้วสิสิแม่นสิโตนบ่เอาคือบ่ไปบอก
เออ
Pon Pharloi เนี่ยคือบอกแต่ให้คนบ้านเฮือนใกล้
จักแหล้ว เลาก็สิอยู่เรือนเลาหั้นตั่ว
อยู่เฮือนนั่นล่ะติ
แม่น อยู่เรือนล่ะฮ้องบอกอยู่เรือนนั่นล่ะแม่น
ก็ย้อนมันเฮียนซ้ำเฮียนห่างเด้เขาไปถ่ายมื้อ นี่ซ้ำเฮียนห่าง
ฮ้องบอกอยู่เรือนนั่นล่ะ
ฮ้องบอกเลย
แม่น ฮ้องบอก
ฮ้องบอกคักๆเลย
ฮ้องบอกคักคักเลย
อืมที่มาที่ไปติ
เลาน่ะ แม่น มากับหมู่ หมู่ไทสิได้ตะหลีเลาหั้นล่ะ
อืม หัวหัวอย่าฟ้าวหยอกอย่าฟ้าวหยอก
เออหมู่ไทสิได้ตะหลีเลาล่ะสองคน
โอ้มาล่างให้ว่าเพิ่นนั่นเนาะ
มาน่ะ อืม เออ
แสดงว่าไปอยู่นำกันแล้วได้เสี่ยวหั่นเนาะ
แม่น ไปอยู่นำกัน เพราะว่านำมาแต่พู้นนาตัวแอ๋งพู้นเดะ
โอ้
มา มาแว่เข้าเรือนเจ้าของ
โอ้มาแวะเข้าเรือนเจ้าของแล้วก็ฮ้องบอกเลข
แม่น แม่นมาฮ้องบอกเลย ว้าย สะเดิดขึ้นก็เลยว่าแม่นหยังน้อ ตัวใดเกาะว่าซั้นว่า
อืมเพิ่นก็เลยฮ้องบอกแข็งๆโอ
เพิ่นก็เลยบอกแม่น เลยบอก ฮ้องบอกส่ำนั้น แล้วก็บ่เว้าบ่หยังไปเลย
้
ไปนาก็ลืมเลยไปนาเข้าตัวแอ๋ง
บ่ โอ้บัดนี้งวดนี้มีโตคิดมักบ่มีงวดงวดนี้
งวดนี้มีโตคิดมักบ่ติ
จ้ามีคิดมักในใจบ่
คิดมักในใจนี่มักสิบเจ็ด
โอ้มักสิบเจ็ดแต่ว่าไปถ่ายรถอีพ่อเพิ่นทะเบียนสิบเก้ากับสิบสาม
อืม เออ
แต่ว่าพี่แดงมักสิบเจ็ด
เออ
โอ้เอาก็ลองมึงเด้อสิบเจ็ด
แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ อั่น นำ อั่น เอิ้นไว้หั้นสิบเจ็ดนั่นล่ะเอิ้ด
สิบเจ็ดเนาะ
เอ่ย เอิ้ดป้าอ๋อยหั้นเออ
เออเออสิบเจ็ดเอาก็ลองเอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเว้าหยังก็เว้าบ่เป็นดอกเพิ่งจากหัวเพิ่นว่ามาโอ้ยมาหาสัมผัสว่าซั่นเนาะพี่น้องเอาขอบคุณพี่แดงหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม อืม เออสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ตัสสะภะคะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาทิมัสมิงกายเกสาโลมานาขาทันตาตะโจมังสังนาหารุอาทิอาทิมินชังวะกังหาทายังยักกนังกิโลมะกังปิหากังบะภาสังอันตังอันตะคุณังอุทลียังการีสังปิตังเสมังปุโพโลหิตังเสโทเมโทอัสสุวัสสาเคโลสิงคานิกาลสิกามุตังมัตตเกมัตตะลุงคังอิติลวติงสาคลัง
สาธุ
อาทิอนิจจาวรสังขาราโอปาทวายธรรมิโน โอปาจิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสสโมสุโข อาทิอนิจจาวรสังขาราโอปาทวายธรรมิโน โอปาจิตวานิโรชันติ เตสังโฆปัสสโมสุโข อาทิอนิจจาวรสังขาราโอปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสโมสุโข สัพเพสัตตาม
มรันติจามริงสุจามริสเรตาเทวหังมริสามิ
นา
นาติเมสสังสโย
อจิรังวัตยังกายโย
ปัจวาจันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อัตถาติเม
อากาสิเมยติมิตาสังฆาจเมเปตานังทักขินังกัจจานัง
เพกตาม
มนุสรังนายรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา นตังเปตานามัทายา
เอวังติทัน
ตยาตโยอายัญจะโคทักขินาทินนาสังฆมิสุปฏิทิตาธิการตังหิตายสาธานาโสอุปกาปฏิโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุรารา
ลันจาภิกขุ
นามนุปตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันเต
กรุณาวิราเวคา
สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาเวราโหนตุสัพเพสัตตาอภยาปชาโหนตุสัพเพสัตตาอนิคาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตนังปริหารันตุสุขี
ภวตุสัพพมัง
ปรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ
พมังพลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ
ไอ้น้ำหอมโสมถาดวันนี้
ในในหันหันเอานี่คันไอ้ไอ้ไอ้แล้วไอ้ปูก่อนเอ็ก แก้ว
มาก็ออกมาออก
โอ้ปลาสะท้องมาแล้วเอ๊ะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวอันเอา
ปลาสะท้องบ่
เอาไม้เอาเอาไม้ก่อนนะค่ะหน่อย เอาไม้ก่อนนะเจ้าค่ะ อันที่มาของศูนย์เจ็ดเนี่ยฝันว่างได้ก่อนค่ะ
อ่าฝันเห็นห้างมดแดงเนาะ
ค่ะ
ห้างมดแดงอยู่ทั้งต้นไม้
อืม
อ่าห้างมดแดงอยู่ทั้งต้นไม้นี่ก็ตีห้างมดแดงนี่เป็นศูนย์
ค่ะ
อ่าตีต้นไม้นี่เป็นเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าเลขมันก็สูงที่นี่ว่าบ่บ่คิดว่ามันสิไปออกสูงมันนั่นก็ซื้อตัวล่างบัดนี้
โอ้ ค่ะซื้อแต่ล่าง
ศูนย์เจ็ดล่าง
ศูนย์เจ็ดหลัง
แต่ว่าบัดนั้นพูดออกเจ็ดสามบัด
อืม
บัดบอกห้าสามเจ็ดสามบัดบัดเจ็ดสามบัดไปทั้งใต้บัดทั้งเทิงบัดนี้
อ่า
ก็แตงแตกต่าง
ตามหาที่มาศูนย์เจ็ดพอแล้วเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ตามต่อห้ามพลาดค่ะพี่น้องค่ะ สาธุเจ้าค่ะ เอาไม้ก็นะคะหน่อย
อ่า สี่สองหกบน
บน
อ่าบน
สามแปดล่าง
สามแปดล่าง
ค่ะ
อ่าสี่สองหกนี่หลวงปู่สวง
ค่ะ
เป็นผู้มาประทานให้
โอ้หลวงปู่สวงมาประทานให้เนาะค่ะหน่อย
อ่า แมน
อืม
สามแปดสามแปดนี่ยังบ่ฮู้จักที่มาอยู่แต่ว่าแห่งได้สามแปดนั่นแหละ
ค่ะอืม
อ่า เขาเจ้าบ่ให้ออกชื่อ
ค่ะโอ้
อ่า
ค่ะ
เอาทำนั่นน่ะเนาะ
ค่ะบ่ออกชื่อดอกแต่ว่าไปทั่วโลกได้บัดนี้
บ่ให้ออกชื่อเอาไปทั่วโลกก็บ่เป็นหยังดอกอ่า
สาธุ อ่าพระอาจารย์เพิ่นอยากได้ซาเล้งค่ะพี่น้องค่ะคันเฮาได้ตัวนี้ก็อย่าลืมมาตุ่มมาโฮมเอาแอดมิน
อ่า
พร พารวยได้พาซื้อซาเล้งซาเล้งราคาบ่หลายดอกสามสี่พันบ่เกินห้าพันโอเค
บ่หลายดอกสามพัน ประมาณนั้นล่ะ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะสาธุ
อ่า เอาขอให้เจริญเจริญเด้อขอให้ถือหวยร้อยเบอร์ในงวดนี้เด้ออ่า
สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
อันมันคันมีงวดอีกต่อไปคันงวดนี้เข้ามาก็คอยอ่าผู้มีจิตใจศรัทธาก็คอยมาเบิ่งในมาเบิ่งแง่งทางในวัดซอยกัน
ทางวัดทางว่าเนาะค่ะค่ะสาธุ
อ่า ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปหน้านี่นะ
ค่ะสาธุสาธุ
สาธุขอให้พระฤาษีอยู่นี่จงนิมิตประทานพรสิ่งสิ่งทุกอย่างให้ญาติโยมและทางวัดเด้อเอาสาธุ
สาธุเจ้าค่ะ